มาเลยครับ FC นี่ ตัวนี้ก็คุ้มนะครับโอ้โหนี่ หอยแคลงยักษ์นะครับ ก็วันนี้ โอ้โหกว่าจะเจอหมายครับขับรถวนไปวนมานะครับ เพราะว่ากว่าจะมาเจอหมายหอยนะครับ โอ้ต้องวิ่งกันว่อนนะครับเนี่ยครับ เจอแล้วนะครับ แต่ ความมืดความมัวครับก็วันนี้ นะครับก็ได้ จุดนี้นะครับวันก่อนที่ได้หอยแครง เป็น20-30 ตัวนะครับ2 วันประมาณ30 กว่าตัว ครับเดี๋ยววันนี้ เรามาลุ้นกันดูนะครับพอดี ได้วันนี้ ขับรถวนจนเหนื่อยเลยครับโอ้โหฝนก็มาเลยครับ FC ฝนก็มาเดี๋ยว เราดูจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝนมาเปียกนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไม่ได้ ฟ้าลั่นครับไม่นานเราต้องเดินทางกลับนะครับเพราะเดี๋ยว เปียกหมดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ได้ก็ ยังไม่ได้มือนะครับนั่นไม่ได้มือเกือบมือแต่ว่าเอาไปต้มตะไคร้ได้นะครับ FC เดี๋ยวลองจุดนี้ก่อนว่าหอยแครงใหญ่นะครับท่านผู้ชม โอเค โอ้โหนี่หนึ่งตัว นี่ครับ FC ได้หนึ่งตัวนี่ โอ้โหนี่ครับ นี่ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวโอ้โหหอยแครงยักษ์นะครับ FC โอ้โหดีใจมากได้ตัวครับเพิ่งมาถึงนี่ครับโอ้โหหมานเลยครับหมานแล้วฝนก็กระตก โอ้โห ตัวที่สองนะครับนี่ ตัวที่สองครับ FC นี่ โอ้โห โอ้โห นี่มาแล้วครับ มาแล้ว FC มาแล้วโอ้โหสามตัวแล้วสามตัวแล้วโอ้โหเดี๋ยวเอากล้องไปจี้ นะครับจุดนี้นะครับ FC นี่ สามตัวเลยครับ นี่ครับ FC ที่เจอ นี่สามตัวเลย โอ้ย เจอแล้ว นี่ นี่ครับ ผู้ชม นี่ โอ้โห สาม โอ้โหสี่ตัวเลยครับสี่ หอยแครงยักษ์นะครับสี่ตัวเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้ โอเค หาหมายกัน โอ้โหพอดีพารถมาด้วยนะครับ FC พารถมาจำหมายไม่ค่อยได้นะครับ ต้องวิ่งกันว่อนเลยครับ นี่ครับเปลือกหอย เปลือกหอยมันตายนะครับเดี๋ยวมาดูโอ้โห นี่ครับเปลือกใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ไม่ได้มานะครับจุดนี้โอ้โหนี่ครับ FC มันจะตายนี่ครับเพิ่งตายไม่นานนี่ครับ เดี๋ยวจะมาดูเผื่อจะมีเพื่อนของมันโอเค ฟ้าแลบฟ้าลั่นนะครับอันตรายกลัวอันตรายนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีเหล็กตะปู กลัวอันตรายที่แดดจ้าๆนะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับนะครับรถจอดจุดนู้นนะครับ ก็ได้ประมาณเดี๋ยวไปดูที่รถนะครับว่า จะได้สักเท่าไหร่โอเค ไป ได้เดินทางกลับนะครับ โอ้โหนี่ครับ เครื่องมือหากิน ใช้ตะปูนะครับ ฝนยัง มืดครึ้มเลยครับ FC นัวครับที่จุดหาหอย แคลงเลือดแคลงยักษ์เหมือนกันครับจุดนู้นครับที่เป็นเกาะนกนะครับก็จุดนี้มาอีกเกาะนะครับที่ก่อนที่เคยได้นะครับ ที่เคยได้10 20 30ตัวนะครับจุดนี้นะครับ FC โอเค ลมมาแรงตอนนี้ ฝนก็มามืดครึ้มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับโอเค นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่หมานไม่หมานนะครับนี่ ได้วันนี้ นี่ครับสรุปนะครับสรุปได้4ตัว หอยแคลงยักษ์นะครับหอยแคลงยักษ์เดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับเร ครับ หาหอยกันนะครับเนาะ หาหอย หอยเลนติ้งนะครับ เดินทางกลับจุดนู้นนะครับ ขับรถมาก็ใกล้นะครับลงมา นะครับ ก็หาหอยกันอยู่นะครับ ปูครับจับปูหินนู่นครับจับปูหิน มาหาปูหินกันนะครับ ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับ อ๋อ โอ้ ตอนนี้ได้เดินทางกลับเลยครับ FC เดินทางกลับฝนก็มืดนะครับ ฝนก็มืดได้หอยแครงยักษ์4ตัวครับ FC โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่ากับวันก่อนนะครับ FC เดี๋ยวเอาไปต้มนะครับทำซีฟู้ดนะครับ แล้วก็หอยแครงลิงเอาไปต้มตะไคร้นะครับท่านผู้ชมโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ ช่อง ทาง Facebook ก็อำนาจภูเงินนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหอยแครงยักษ์นะครับหอยแครงยักษ์4ตัว4ตัวก็หอยแครงลิงไม่กี่ตัวครับ พอดีฟ้ามันแลบฟ้ามันลั่นนะครับเลยต้อง เดินทางกลับนะครับ หอยแครงยักษ์ โอ้โหหอยแครงยักษ์นะครับวันนี้นะครับหมายวันนี้นะครับได้ก็ประมาณนี้นะครับ FC นี่ครับหอยแครงยักษ์ที่หาดกลองเตาะนะครับ FC นี่ ตัวใหญ่ๆตัวโตนะครับ4-5ตัว เดี๋ยวเอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวก็ต้มตำจิ้มซีฟู้ดนะครับ FC นี่